โอ้ย จะกินยังไงเนี่ย ตาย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  ท่าทางมันน่าอร่อยนะ อ๋อ อร่อยมากอ่ะ ชามก็สวย สวัสดีค่ะ ทุกท่านลืมทักมัวแต่อร่อยอยู่ค่ะที่นี่นี่คือชามกาไก่กาไก่เป็นภาษาเหนือนะคะแต่ถ้าเป็นภาษากลางเขาเรียกว่าชามตราไก่ ประวัติยาวนานมากไม่ใช่น้อยๆเลยเป็นร้อยปีกว่าจะมาเป็นชามที่จะมาใส่ก๋วยเตี๋ยวให้เรากินอร่อยอร่อยอย่างนี้ มันเป็นอัตลักษณ์ของ เมืองลำปางด้วยนะคะ มันสำคัญมาก อยากรู้แล้วไหม ไป เราไปเรียนรู้ด้วยกันค่ะ อ๋อที่นี่มันเป็นพิพิธภัณฑ์ อ้าวเจอน้องยูยูแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ น้องยูยูนี่เป็นคนที่ จะต้องให้ความรู้เรา ในเรื่อง ข้างในใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าจะพาทุกคนมารู้จักเกี่ยวกับประวัติชามตราไก่ของเมืองลำปาง เราจะได้รู้ว่าแล้วทำไมที่นี่ถึงต้องเป็นสถานที่สำคัญด้านประวัติศาสตร์ชามไก่ครับ
อืมอืม ไปได้เลยเนี่ย
ได้เลยครับ
อ่า
มาเลย
งั้นลุย ลุย
ครับ
โอ
พื้นที่ตรงนี้มีมาเนิ่นนานตั้งแต่ปี
้
สองพันห้าร้อยแปด แล้วครับ ก็ประมาณห้าสิบแปดปี
สองพันห้าร้อยแปดประมาณ
ห้าสิบแปดปี ห้าสิบแปด ปีครับ
ห้าสิบแปดปีอ่า
ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อคะ
ก็จะทำให้ได้เห็นว่าเป็นโรงงานเก่าแก่ คือด้านบนจะเป็นบ้าน ด้านล่างจะเป็นโรงงานทำขนมถ้วยดั้งเดิม ในส่วนของการมาเป็นมิวเซียมธนบดีเนี่ย
ต่อ
ตรงนี้เนี่ยเราก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ประมาณ
ค่ะ
สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
อ่าฮะฮะ
ใช่ครับ เราก็จะได้เจอกับประวัติของผู้ค้นพบแร่ดินขาวดังภาพเลยครับ
อ๋อ
นี่คือนายอี้ซิมอยู่แซ่ฉิน เขาเป็นคนจีนแท้
นี่นี่คือท่านแรกที่ที่นำถ้วยมาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาปาคือผู้เริ่ม
ใช่ครับ
ท่านเห็นหินก้อนนี้แล้วท่านก็รู้ว่าเฮ้ยมันต้องสามารถทำเป็นถ้วยได้
ใช่ครับผม
โอ้ท่านชาญฉลาดมากเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นองค์ความรู้เดิมที่มาจากเมืองจีนนั่นเองครับคนจีนเนี่ยมีอาชีพปั้นถ้วยชามอยู่แล้วหลายร้อยปีฮะเขาก็เลยชวนเพื่อนชาวจีนครับ
เออ อืม แล้ว อืม
มาก่อตั้งโรงงานแห่งแรกของลำปางครับเป็นโรงงานผลิตเซรามิกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อย ชื่อว่าร่วมสามัคคี
อ๋อ
เป็นโรงงานที่ทำขึ้นกับเพื่อนชาวจีนอีกสามคนเขามีการทำชามตราไก่ในรูปแบบที่เคยทำตอนอยู่เมืองจีนครับหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะเผาสองครั้งวาดสีบนเคลือบ
อ๋อต้องนำไปเผาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผมเผามันจะเป็นความมันวาวสีขาวและก็เอามาเพ้นลวดลาย
อ๋อ อ๋อเพนนี่ที่หลังเหรออ๋อ
ใช่ครับพอเพ้นเสร็จเราออกเผาอีกรอบเป็นขั้นตอนการเผาสี
โอ้โหยุ่งยากเหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่งในยุคก่อนยุ่งยากมากครับเพราะว่าเป็นการเผาที่เตามังกรเขาไม่ได้มีเตาแก๊สเหมือนในสมัยใหม่ปัจจุบันนี้ครับ
อื
เป็นลักษณะของการเผาในเตามังกรแบบกอปีเดี๋ยวพาเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในฮะ
ม อ่าอ่าอ่าป่าป่าป่าโอ้โหน่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ครับผม แต่หลังจากนั้นไม่นานครับอาปาก็มีการมาก่อตั้งโรงงานด้วยตัวเองในปี สองพันห้าร้อยแปด นั่นก็คือที่เรายืนอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับด้านในจะเป็นอา
นี่นี่ใช่ไหมคะโรงงานแรกอืม
ใช่ครับ โรงงานแรกของอาปาคนเดียวก็อาปาเสียชีวิตราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
โอ้
ประมาณอายุ แปดสิบสาม ปีก็ทำให้คุณยุพินลูกสาวคนโตสานต่อกิจการครับ
โอ้ อืมคือคุณ
เป็นทายาทรุ่นที่สอง
คนไหนคะคนนี้ใช่ไหม
คนโตสุดครับท่านนี้เลยฮะ
อ๋อนี่โตลูกสาวโอ
ใช่ครับลูกสาวคนโต
้ มาจากเมืองจีนด้วยป่ะคะ
ไม่ฮะเกิดที่ที่นี่ใช่ครับ
มาโตที่นี่มาเกิดที่นี่อืม
ก็เป็นทายาทรุ่นที่สองในการทำชามตราไก่
คนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อืมอืมอืมรุ่นที่สองแล้วนะ
ใช่ฮะ
รุ่นที่สอง
แต่สำหรับลูกชายคนเล็กบ้างเขาจะทำเซรามิกส่งออกครับเป็นสินค้าแบรนด์ธนบดีด้านนี้เลย
อ๋อ
ครับก็จะเป็นแนวโมเดิร์นคุณธนาสินใช่ครับ
อันนี้หรือเปล่า นี่คือรุ่นที่สาม
อ่าเป็นเป็นรุ่นที่สองอยู่แต่ว่าจะแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งใช่ครับ
รุ่นที่สองแต่ว่า ฉีกแนวออกไป อ่า
ฉีกแนวเป็นเซรามิกสมัยใหม่
เห็นแล้วข้างนอกข้างนอกอะสวยมากอะ
ใช่ครับมีดีไซน์ที่สวยงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตนเองซึ่งสามารถส่งออกมากถึงเจ็ดสิบหกประเทศทั่วโลกเลยครับ
อืม ตรงนี้น่าสนใจ
อันนี้เป็นห้องครัวโบราณห้องครัวดั้งเดิมของอาปาครับ
มาดูมาดูมาดูสิสมัยคนโบราณเป็นแบบนี้อะ
ใช่ครับแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในยุคก่อนที่อยู่อย่างเรียบง่ายนั่นเอง
อืม
ไฮไลท์แรกของเรากับชามไก่ที่เล็กที่สุดในโลกมองผ่านแว่นขยายลงไปได้เลยครับเราจะเห็นลวดลายชามไก่จิ๋วที่มีลวดลายเหมือนชามไก่ใหญ่ทุกอย่างครับ
แล้วทำได้ยังไงอะคะ
เราใช้พู่กันเส้นเดียวในการตวัดวาดลงไป
แล้วใครใครเป็นคนทำอะ
ตรงนี้จะเป็นพนักงานของเราเองครับเป็นพนักงานฝ่ายออกแบบครับ ต้องการให้เห็นว่าการที่จะทำเซรามิกได้ก็ต้องมีใจรักนะฮะ
โอ้ โหต้องใช้สมาธิเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ความพยายามสูงใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณหนึ่งวันครับต่อหนึ่งถ้วย และก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานี่คือชามไก่ทองคำใบนี้มูลค่าปัจจุบันก็ประมาณ สองแสน บาทเราเอาน้ำทองจริงๆเคลือบด้านในวาดลายด้านนอก
ท่านผู้ชม สองแสนนะ แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ว่าว่าให้เรา
ต้องต้องจับก่อน
<laughs>
แม่คุณผู้ชมครับ เรื่องราวดีๆของต้นกำเนิดชามตาไก่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ แค่ประวัติความเป็นมาบอกได้เลยว่า ณที่แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนะครับ ในตอนต่อไปครูวิจะพาไปชมถึงขั้นตอนการผลิตชามตาไก่ ห้ามพลาดเด็ดขาด